สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เรามาทำความรู้จักกับแนวทาง 3S ที่จะช่วยให้เราทุกคนสามารถมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน S แรกคือ Safety ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเป็นสิ่งสำคัญ การปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อไม่ใช้งาน และการตรวจสอบความปลอดภัยของอุปกรณ์ต่างๆจะช่วยลดการสิ้นเปลืองพลังงานและยังช่วยป้องกันอุบัติเหตุได้ด้วย S ที่ 2 คือ Sustainability ความยั่งยืน การเลือกใช้พลังงานทดแทน เช่น พลังงานแสงอาทิตย์และการรีไซเคิลขยะ จะช่วยลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ และรักษาสิ่งแวดล้อมให้คงอยู่ต่อไป S สุดท้ายคือ Support การสนับสนุนซึ่งกันและกัน การสนับสนุนกิจกรรมอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นการรณรงค์ การร่วมเดินทางด้วยกัน หรือการใช้ระบบขนส่งสาธารณะ จะช่วยสร้างความตระหนักรู้และความร่วมมือในสังคม เพราะทุกการกระทำเล็กๆน้อยๆของเรา สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงใหญ่ให้กับโลกได้ มาร่วมมือกันเพื่อสร้างโลกที่ปลอดภัย ยั่งยืนและน่าอยู่ด้วยแนวทาง 3S กันนะคะ ร่วมใจร่วมมือเพื่อโลกของเรา ร่วมกันสร้างอนาคตที่ดีกว่าด้วย 3S Safety Sustainability Support.